สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับ ปัญหาพริกใบหงิกใบงอใบเหลืองมาดูวิธีการทำกันว่าจะรักษาอย่างไรดี ให้เพื่อนไปเตรียมตัวนี้มาเลยนะ ตัวนี้คือน้ำตาลนะ ตัวที่2ที่จะเป็นตัวช่วยผสมก็คือตัวนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มาเริ่มทำกันเลย อัตราส่วนที่ทำให้ดูในวันนี้อยู่ที่ปริมาณ น้ำ1ลิตรนะครับ ใช้น้ำตาล แต่ผมจะใช้เป็น หางช้อนนะกับน้ำอัตราส่วน1ลิตรนะครับ เพียงเท่านี้ ใส่เข้าไป เหมือนฝนจะมาอีกแล้ว 1-2 ช้อน แล้วทำการเติมน้ำไปฉีดพ่นได้เลย เนี่ย น้ำที่จะใช้วันนี้อยู่ที่1ลิตรนะครับ ก็ได้ตวงน้ำมาแล้ว1ลิตรเนาะ ใส่เข้าไปเลย ระยะเวลาในการฉีดอยู่ที่1อาทิตย์ฉีด1ครั้งนะกับพริกที่มีอาการใบเหลืองแบบนี้นะครับทำการฉีดไปเลย จริงๆมันก็จะเขียวตั้งแต่คืน2คืนแรกแล้วล่ะ